นำตัวเลยครับ
สวัสดีครับเพชรธนพลเงาะบางกะปิครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็1 เดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
สอสบายครับ
ใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างครับที่นั่น
ก็ เยอะครับไฟดีครับ
ครับผมในค่ายช่วยกัน
ก็ จะต้นก็ยาจังไทยครับต่อยเขาก็ปั๊บครับ
ก็เลยช่วยกันด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
ก็จะถึง24ครับ
เราสูงเท่าไหร่
166ครับ
น้ำหนักปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
60ครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ตายไฟเตอร์ครับ
แล้ววันนี้เราเจอคอปเตอร์เคยเจอกันไหม
ใช่ครับ ไม่ครับ
อันนี้ไฟต์แรกเลยได้ศึกษาเกมการต่อยเข้ามาป่ะ
ใช่ครับ ก็ไม่ครับ
ไม่ได้ดูด้วย
ใช่ครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ แรกเลยครับไฟเลย
ก็เดินแรกเลย
ใช่ครับ
อย่างล่าสุดที่เรามีต่อยไว้ที่บ้างยัง
ก็ต่อยแต่ โซนที่แล้วครับ
ต่อยไว้ที่
ต่อยที่นี่ครับ
นี่นะวันนั้นเจอใคร
จากชื่อไม่ได้รู้แกค่ายปิดบูชัยครับ
เป็นไงวันนั้นเป็นไง
ชนะน็อกยก3ครับ
ชนะน้องเข้ามาวันนั้นเวทเท่าไหร่
124ครับ
อ๋อวันนี้
วันนี้
122
ใช่ครับ
ลดลงมาอีก
ใช่ครับ
แต่เมื่อกี้ขึ้นชั่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
หมาขาดไปเฉยเลย
ใช่ครับ
แต่ก็ไม่มีปัญหาเนาะ
มีปัญหาครับ
สบายสบาย
ครับ
เราไฟต์นี้คุมมาประมาณกี่กิโลครับ
ก็ประมาณ5-6 โลครับไฟเดียวครับ
5 โลนะ
ใช่ครับ
เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดอุบลครับ
แล้วเราต่อยมารวมทั้งนี้กี่ไฟต์แล้วประมาณที่ต่อยมา
โอ้โหเยอะครับ
เป็นถึง100
ครับ
ได้เนาะฝากช่วยแฟนคลับเราที่ไหนครับ
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้จะทำให้ไม่ให้ผิดหวังแน่นอนครับ
เต็มที่เนาะ
เต็มที่ครับ
ครับขอบคุณมากครับน้องชาย